สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูกี้เหมือนเดิมนะคะในสัปดาห์นี้เราก็เรียนออนไลน์กันต่อเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเราห่างหายจากรายวิชาสุขศึกษาไปนั่นเอง เดี๋ยวในสัปดาห์นี้เราจะสลับมาเป็นวิชาสุขศึกษากันนะคะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการตั้งครรภ์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวไปศึกษาและเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูนะคะ การตั้งครรภ์คือภาวะที่เกิดจากการปฏิสนธินะคะ ระหว่างไข่กับอสุจินั่นเอง ซึ่งพอปฏิสนธิกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นตัวอ่อนเกิดขึ้นมานะคะ ในการตั้งครรภ์ปกติตัวอ่อนก็จะไปฝังอยู่ที่เยื่อบุโพรงนะคะ โพรงมดลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวอ่อนเนี่ยจะมีเพียงเซลล์เดียวนะคะ แล้วก็แบ่งตัวพัฒนาเป็นอวัยวะต่างๆนะคะ จนเจริญเติบโตเป็นทารกนั่นเองค่ะ เรามาดูการเจริญเติบโตของทารกกันนะคะ เริ่มจากการปฏิสนธิระหว่างไข่และอสุจินั่นเอง เมื่อสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในระยะเวลา 5 วันก็จะเกิดตัวอ่อนนะคะ หรือบลาสโตซิสต์นั่นเอง ผ่านมา 20 วันนะคะ อวัยวะแรกที่เกิดขึ้นก็คือหัวใจนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่ามีการเพิ่มอีกหนึ่งชีวิตเข้ามาในร่างกายนั่นเอง หรือการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็เมื่อผ่านมา 24 วันแล้วเนี่ย ก็จะมีตาหูแขนขานะคะ ที่งอกออกมานั่นเอง เมื่อครบ 40 วันถึง 42 วันนะคะ ตากับนิ้วมือเนี่ยเริ่มผุดออกมามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ 47 วัน อวัยวะต่างๆที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะคะ แล้วก็สายสะดือนะคะ เริ่มยาวแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มยาวแล้วก็เริ่มใหญ่ เพราะว่าสามารถที่จะลำเลียงอาหารได้เยอะ แล้วก็ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ ส่วน 10 สัปดาห์นะคะ ก็ร่างกายทุกอย่างนะคะอวัยวะทุกอย่างเริ่ม 100% เกือบจะ 100% แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเห็นเพศได้อย่างชัดเจน พอ 40 สัปดาห์นะคะ ครรภ์มีอายุ 40 สัปดาห์ ก็จะสามารถที่จะพร้อมออกมานะคะ หรือว่าคลอดออกมานั่นเองนะคะ โดยจะมีแขนขา จมูก ตา ปาก ผมนะคะ ที่ครบถ้วนนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์นะคะ อันดับแรกก็คือ แอลกอฮอล์ บุหรี่ สารเสพติด สภาพแวดล้อม การติดเชื้อ โรคที่เกิดจากภาวะการตั้งครรภ์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปศึกษาแต่ละหัวข้อแต่ละปัจจัยกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ปัจจัยที่1นะคะ คือ แอลกอฮอล์นะคะ มารดาที่ตั้งครรภ์ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะผ่านลงไปสู่ทารกในครรภ์ได้ง่ายนะคะ ซึ่งอาจมีผลทำให้ทารกเสียชีวิตในครรภ์นะคะ แล้วก็มารดาเกิด การแท้งได้นั่นเองนะคะ ต่อมาเราจะมาดูถึงอันตรายของแอลกอฮอล์ที่มีต่อทารกในครรภ์นะคะ 1. ภาวะปัญญาอ่อน 2. กะโหลกศีรษะเล็ก 3. น้ำหนักแรกครรภ์นะคะต่ำและน้ำหนักตัวในช่วงพัฒนาการน้อยผิดปกติ 4. ร่างกายเล็กนะคะ 5. มีความผิดปกติของใบหน้า 6. ในขณะที่โตขึ้นสามารถพบปัญหาพฤติกรรมต่างๆ เช่น สมาธิสั้นนะคะ มีความบกพร่องในการใช้สติปัญญานั่นเอง ปัจจัยที่2นะคะ ก็คือบุหรี่นะคะ ปกติทารกในครรภ์ได้รับสารอาหารนะคะ จากมารดาผ่านทารก นะคะ หากมารดาตั้งครรภ์ แล้วสูบบุหรี่นะคะ ก็จะได้รับสารพิษที่มีในบุหรี่ได้แก่ทาหรือน้ำมันดิบนะคะ นิโคติน และคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะมีผลทำให้เส้นเลือดมีการหดตัว ทำให้เลือดที่ผ่าน รกไปยังทารกนะคะ จะน้อยลงกว่าปกติ ทำให้เด็ก ในครรภ์อาจจะขาดอากาศนะคะ หรือขาดเลือดไปเลี้ยงใน ร่างกายนะคะ ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ง่ายนะคะ ปัจจัยที่3นะคะ คือสารเสพติด หมายถึงยา สารเคมี หรือวัตถุใดๆ เมื่อเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยวิธีการรับประทาน สูบ ฉีด ดม หรือวิธีอื่นๆนะคะ ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของผู้เสพ มารดาตั้งครรภ์ที่เสพสารเสพติดเข้าไปนะคะ อาจส่งผลต่อตัวมารดาและตัวทารกนั่นเองในครรภ์นะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน 1นะคะทำให้เกิดการแท้งเลือดออกทางช่องคลอดหรือคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ 2. ทารกที่คลอดออกมานะคะ จะมีศีรษะเล็กนะคะ มีปัญหาทางด้านพัฒนาการสมองพิการนั่นเอง 3. เมื่อมารดาติดสารเสพติดนะคะ ทารกในครรภ์ก็จะติดไปด้วยนะคะ หากขาดสารเสพติด แล้วอาจจะทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตได้ 4นะคะ หลังคลอดบุตรมารดาอาจมีภาวะผิดปกติ กังวล ซึมเศร้านะคะ และไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงจำเป็นต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ พยาบาล และญาติอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งถือเป็นภาระของสังคมและครอบครัวนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาอย่าง อื่นตามมาอีกด้วย ปัจจัยที่ 4 สภาพแวดล้อม คือสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่แวดล้อมทารกนะคะ ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในครรภ์จนกระทั่งหลังคลอด ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาด้านต่างๆของทารกนั่น ต่อมาเรามาดูผลกระทบของสภาพแวดล้อมที่มีต่อมารดาและทารกในครรภ์นะคะ 1 ร่างกายมารดาที่ทารกอาศัยอยู่โดยตรงนะคะ จะมีถุงน้ำคร่ำนะคะ คอยทำหน้าที่พยุงทารกให้เจริญเติบโตและลอยตัวได้นั่นเอง โดยที่ไม่กระทบกระทั่งจากแรงภายนอกนะคะ รวมถึงตัวรกที่ติดพับผนังมดลูกของมารดาที่เชื่อมมาถึงสายสะดือของทารกนะคะ มารดาจะต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่ให้เกิดอันตรายกับครรภ์ 2. อาหารของมารดานะคะ มารดาจำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่มีคุณค่าอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุให้ได้สัดส่วนและถูกสุขลักษณะตามที่แพทย์แนะนำนะคะ เพื่อนำไปเป็นอาหารเลี้ยงดูในทารกนะคะ และครรภ์นะคะ อีกต่อหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับ บุตรที่อยู่ในครรภ์นั่นเอง 5. การติดเชื้อนะคะ โรคบางชนิด อาจก่อให้เกิดอันตรายและติดต่อถึงทารกนะคะ โดยเฉพาะในระยะตั้งครรภ์นะคะ หากมารดาได้รับเชื้อโรคบางชนิด เช่น โรคหิดเยอรมัน โรคซิฟิลิสนะคะ โรค มาลาเรีย โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ เป็นต้น หรือในปัจจุบันนะคะ โรคเชื้อโควิด-19 นั่นเอง หรือโคโรนานะคะ จะทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของทารกเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็อาจก่อให้เกิดความพิการแก่ทารกได้ แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ 6 นะคะ โรคที่เกิดจากภาวะตั้งครรภ์อาจเป็นโรคที่เกิดก่อนการตั้งครรภ์ ระหว่างตั้งครรภ์ ในขณะที่คลอดหรือหลังคลอดก็ได้นะคะ ซึ่งนับว่าเป็นอันตรายอย่างมาก เพราะเมื่อตั้งครรภ์แล้วเกิดการเจ็บป่วยด้วยโรคบางโรค มักก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวมารดาเอง และอาจส่งผลต่อทารกในครรภ์ด้วยนะคะ ดังนั้นจึงควรหาทางป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้นะคะ แล้วก็ควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะดูแลรักษาครรภ์ให้ปลอดภัยจาก โรคหรืออุบัติเหตุต่างๆ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการบ้านแบบฝึกหัดที่ 4 รายวิชาสุขศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ครูให้นักเรียนทำลงในสมุดเหมือนเดิมเลย ใครที่ไม่มีสมุดในรายวิชานี้นะคะ หรือว่าอยู่ที่ครูนะคะ ให้นักเรียนทำใส่ใบงานหรือว่าในกระดาษ อื่นๆก่อนนะคะ ข้อที่ 1 การตั้งครรภ์คืออะไร ในสไลด์มีนะคะ ความหมายของการตั้งครรภ์นะคะ นักเรียนลองไปศึกษาดู 2. การเริ่มปฏิสนธิจนเกิดการตั้งครรภ์เป็นตัวอ่อนหรือบลาสโตซิสต์นะคะ อวัยวะแรกที่เกิดขึ้นของทารกคืออวัยวะใดนะคะอันนี้ครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าอวัยวะที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ อันแรกก็คืออะไร เราไปดูนะในคลิป 3. ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ได้แก่ ปัจจัยใดบ้าง มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ พร้อมยกตัวอย่างนะคะ ให้เรียนอธิบายแต่ละข้อแล้วก็ยกตัวอย่างมานะคะ ให้ครบทุกข้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ